อ๋อสวัสดีสวัสดีครับอ่ะอาจารย์
เอาละครับเนี่ย อ้าวเจ็บตัวไปพักผ่อนได้เราแค่นี้แหละ
นะครับ
อ๋อเอาละโอเคอาจารย์อ่ะลงมาลงมา
ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยครับนักเรียน
เออเออกด
โอ้ยโดนตีเพื่อน เออเอ้ยนนท์เพื่อนเจ้าไปนายเห็นอะไรนะพี่มูลไหมไอ้กองไอ้หัวหน้าหมู่เราอะเขาไปไหนของเรา
ไม่เห็นนะเขาไปไหนวะ
เออ นั่นดิเนี่ยเตรียมของกินเพื่อเลยกินได้กินได้กันเลยเพื่อนกินอะไร กินชิตันเนี่ยอร่อยสุด อืมอร่อยเหมือนกันแล้วเนี่ย เอ้ยมันมาจากไหนเอ้ยเอาพี่ไปไหนมาพี่
อ๋อไปเดินสำรวจแถวนี้มาเองอะน้อง
อ๋อแล้วเป็นไงบ้างข้างนอกพี่แต่ครูเขาบอกไม่ให้ออกไปไม่ใช่เหรอพี่
อ๋อไปเดินสำรวจเฉยๆเองไม่ได้ออกไปไหนนี่
อ๋อแล้วมีห้องน้ำไหมพี่ข้างนอกอะ ผมหาห้องน้ำไม่เจอเลย
ไม่มีอะมีแต่ป่าห้องน้ำรู้สึกจะไม่มีด้วย
อ๋อ แล้วข้างนอกมันมีอะไรบ้างพี่ไอ้แล้วพี่ได้เข้าไปดูไอ้ตรงนั้นไหมไอ้ตรงที่เป็นเหมือนฐานอะ
ไปดูนะแอบมาเล่นนิดนึงด้วยจะด้วยสิ
อ๋องั้นเราไปไหมพี่ผมอยากไปดูเหมือนกันอะ
เออไปดูกัน
ไอ้นนท์เพื่อนไปไหมเพื่อนไปดูข้างนอก
ไปดิ
ไปไปไป เอาตามไปไปตามไปตามไป
ไปกันไปกัน
ข้างนอก เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีคำถามว่ะ <coughs> ไอ้นนท์เพื่อนใส่ชุดอะไรมาเนี่ยเพื่อนเขาใส่ชุดพละกัน
เออชีวิตพลังไม่ได้ซักอะ
น้องใส่ชุดอะไรมา
โอ้ไม่ได้ซัก สงสัยครูไม่ได้บอกเราอันนี้อะพี่ทางนี้ป่ะ
ใช่ใช่ทางนั้นแหละ
หรือทางนู้น
เดินตามทางไปแหละเรา
อ๋อโอเคให้เจอ มีอะไรบ้างเนี่ยพี่ฐานเนี่ย อะไรเนี่ยปลูกหญ้าเหรอ
เห็นมี เออมีพงหญ้ามีพวกดินโคลนอะไรพวกนี้อะ
อ๋อไม่ใช่ อ๋ออ๋อโอเค
แล้วก็มีให้ปีนป่ายด้วยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยเอ้ยน้องน้อง
ตอนนี้ไงปลูกต้นไม้
เออโทษ
ตีพี่ทำไม
เออนักเลงเรา <laughs> เออเอาพี่แล้วนั่นใครวะนะพี่
แล้วเท้าเท้ามอบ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 
โอเคพี่ โดนต่อยยับอะพี่อะน่าสงสารวะ
อ๋ออันนี้ของชาวบ้านอะเนาะแกไม่ยุ่งเถอะ
อ๋อ พี่แล้วคนนู้นใครน่ะทำไมเขาอยู่นั่งคนเดียวน่ะอ่ะคนนู้นน่ะ
แหม
พี่รู้จักป่ะพี่
ได้ feel ซะด้วย
อือหือโอ้โหยโอ้โห
ได้ feel ซะด้วย
อืมเราผมว่าเราเดินเท้าเถอะเดี๋ยวมันจะเป็นไข้ก่อนวันเนี้ย ไปพี่
จริงๆเรากลับหอหรือกลับนี่หอไอ้นี่เราดีกว่าแคมป์เราดีกว่า
พี่พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ไม่ต้องเข้าขายไงเราเข้าฐานตอนนี้ก็เป็นไข้เลยเออ
เออ
เออ
เออสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
คุณไม่ไปหลบฝนแล้วครับฝนตกนะครับ
เดี๋ยวไอ้นี่อยู่ชั้นไหนครับเนี่ย เนี่ยก็คือไอ้คนหัวแดงอ่ะคืออยู่มสามส่วนผมว่ากับไอ้ชุดดำเนี่ยมสองเนี่ยแล้วคุณอยู่ชั้นไหนครับ ทำไหนได้ครับ พี่ เขาเป็นใบใช่ไหมพี่เขาเป็นใบใช่ไหม
เอามา พี่ว่านั่นเป็นไปอ่ะ
อ๋อตามนั้นพี่ผมเชื่อตามนั้น
ว่าไม่หนุน
น่าจะใช่
ว่าไงเพื่อน อ๋อตามนั้นตามนั้น
ว่าไม่ แต่ที่พี่คิดไหมเนาะ
เออเอย
เออ
เออแต่ผมว่าเราชวนเขาไปด้วยไม่ได้นะเขาดูเหมือนไม่มีเพื่อนเลย
เออ เออ
เออ เออเออพี่พูดตามผม
เอาไปจนเลย
อ่าฮะ เออสมมติว่าเป็นน้องกันนะน้องแล้วไปเล่นอะไรพวกพี่ไหมเนี่ยเนี่ย สามสามตัวเอ้ยสองตัวสองตัวเออกับหนึ่งคน อืม
เอาเอาเอา
ถ้าไปก็
ไปไหม
พยักหน้าถ้าไม่ไปก็ใส่หัว
เออนั่นแหละ อ๋อโอเคนะไปไป
โอเคโอเค
เออพี่ไอ้ตรงนี้มันยิงธนูใช่ไหมพี่ไม่ผมเราไม่เล่นเราไม่เล่น
ไปไป เออ
ผมเห็นตรงนั้นเหมือนวงกตอะเขาวงกตอะพี่ ไปตรงนั้นกัน
ไปเล่นเขาบงกชไปละ
ไปดิพี่ไปไปดิ
เออไปตรงนั้นกันนะ
นำเลยพี่นำเลย ฝนตกก็เล่นเนาะอย่างชอบเลย
จริง
จริงๆผมเชื่อจริง อืม อะไรเนี่ย
ใครเก่งอังกฤษอะพี่
พี่อยาก อ้าว
พี่ไม่เก่งอังกฤษพี่ตก
นี่ไง เก่งให้ดู นี่อย่างนี้เลย
โอ้
<coughs> นน
โอเค
เอ้ยไปก่อนเลยพี่ไปก่อนไปก่อนไปก่อนเลยไปก่อน
แต่ป้ายมันรู้ตัวบอกว่าห้ามเข้าเนี่ย
นำนำเลยนำเลย
ไปก่อนเถอะนะ นำเลยนำเลยพี่มูลตัวตึง
ใช่ใช่ใช่พี่บูลนำเลย
นำเลย ไปไป นำเลยนนท์นำเลยเดี๋ยวต่อเดี๋ยวต่อ
โอ้โหทำไมมันหนืดจังวะ
อุ้ย
อุ้ยมีสองทางไปทางไหนอะ
หรือชิบหายเลย
ทางนี้กัน อ้าวสวัสดีสวัสดีนนท์เพื่อนมาแล้วเหรอเพื่อนเดือจัง เออแล้วอีกสองคนเมื่อไหร่จะมานะนนท์นะ
นั่นสิ
นนท์เพื่อนอย่าเข้าไปสิเดี๋ยวหลงกันพอดีเออ เออน้องนานจริงๆอ้าวมานี่อีกหนึ่งคนอ่าไปไป นี่แล้วพี่มูลไปไหนพี่มูล เขากดตายอ้าวพี่มูลขึ้นไปได้ไง
อ๋อวันนี้มันมีบันไดให้พี่ขึ้นกันเลยขึ้นไป
ใช่เหรอพี่ พี่ไม่พี่ไม่ปีนขึ้นไปใช่ไหมพี่
ใช่
อืมใช่ของพี่ดีจริง
ฮะ ไปไป
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้บ้านผีสิงปะผมอ่านผมว่าบ้านผีสิงนะ
อืม น่าจะเป็นบ้านร้างแถวนี้นะพี่ไม่รู้ว่าพี่ยังไม่ได้เข้าไปเลย
น่าไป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  ฝนก็ตกโอ้คนเราคนเรา ข้าม
ไปทำไม
ทุกคนเดินเดินไปยังไงเอาปิดทำไมพี่ปิดทำไม คนมาจะเข้าพี่
อ๋อเดินเดินเดิน
เดินช้านิดเดียวเอง อุ้ย
โอ้เดินช้าน้อง
ในบ้านผีสิงพี่
ไม่รู้ดิพี่จะไม่มาเดินเลย
เออคนเดินเดินเดินสำรวจเดินสำรวจ อันนี้บ้านผีสิงปลอมหรือสิงจริงอ่ะที่ครูเขาหาให้เราหรือว่าอะไรเนี่ยพี่
พี่ว่าน่าจะปลอมแหละเพราะยายแมงมุมนี่มันเหมือนมาใหม่ๆเลย
เดี๋ยวพี่แล้วคนเราจะหาแมงมุมจากไหนเป็นสไปเดอร์แมนพี่
โอ้ย
เราจะซื้อมาก็ได้
ใช่
วิทยาศาสตร์รู้จักไหมน้องหรือว่าตก
อ๋อ
วิทยาศาสตร์อะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เราไปห้องไหนอ่ะมันมีชั้นเดียวอ่ะหรือสองชั้น
น่าจะชั้นเดียว
พี่ว่าน่าจะมีชั้นหนึ่งนะเป็นบ้านห้องใหญ่
เหรอ อะไรเนี่ยนนท์เพื่อนเข้าไปดิเพื่อนนนท์มันคืออะไรเพื่อนเข้าไปดิ
เออ
เพื่อนเข้าไปดิ
เข้าไปก่อนเลย
ใช่พี่โ
เอาเข้าเอง ก็แค่ห้องนอนอะเพื่อนเอ้ย
ยยย
เข้ามาหน่อยดิเพื่อนเข้ามาหน่อย
โอ้อันนี้เตียงแล้วเนี่ย
มีอะไรบ้าง
เอา เจออะไรเพื่อนเจออะไรเจออะไรไหมเจอนะ
แม่
อุ้ย
ไม่เจออะไรเลย
เอาอะไร ไปตัวอะไรพี่ตัวอะไรอุ้ย
เออ ไม่มีไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยมีห้องเรามีห้องเราอีกแล้วไม่ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยตีกันทำไมเนี่ย อุ้ย อย่านะอย่าเล่นนะตรงนี้ตายนะตายจริงอย่าตีกันอย่าตีกันเรามานี่มานี่ เดี๋ยวอ้อมได้เหรอตายเลยนนท์นนท์ตายนะ
ตกข้างล่าง
อ๋อตกใจหมดนึกว่าตกตาย
ไปไปไป
มาจะเป็นลาวาปลอมก็ได้นะเว้ย
เอา ลองโดดไปดิ
พิสูจน์ไหมล่ะ
นนท์เพื่อน เข้าไปเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปดิเพื่อนในเพื่อนไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไรจริง โอ๊ย แค่ไหนดีนะมารู้มันเป็นใครไม่มาด้วยกัน แม่งโดนแน่เลย
เออ
พี่มามืดแต่ผมมองไม่เห็นพี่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 เข้าไปหน่อยพี่เข้าไปหน่อย
พี่ว่ามันไม่มีอะไรสักอย่างนะ
หนึ่งหนึ่งพี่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 ผมเห็นเหมือนแมงมุมอ่ะพี่พี่แมงมุมแมงมุม
แต่ว่ามัน
เออพี่พี่ พี่ลองมองเยอะพี่ลองมองเยอะๆพี่
เนี่ย
ว่าแมงมุมพี่ผมว่ามี
เห็นแต่กระโหลกเห็นแต่กระโหลกปลอมเนี่ย
พี่มีนี่พี่ ไอ้นั้นเลือดนะพี่มันเลือดไปมันเลือดไปมันใช่เลือดไป เลือดจริงเลือดปลอมพี่
อืม
ขโมยไฟได้ด้วย
ไม่แน่
เอ้ยเอ้ยโอ้ อิชิตันก็หลอนกันแล้วเนี่ย
ไม่เห็นมีอะไรเลยนะคือ
เอ้ยไฟตรงนี้ขโมยได้ด้วยเว้ย
อืมเชื่อพี่ผมเชื่อ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออเอา
เอาไปไปเลย
ได้เหรอ
ได้
เฮ้ยใครปิดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs>
ใครปิดอะไรเนี่ยปล่อยกู
โอ้พี่เอ้ยอะไรวะพี่นะ
ไอ้แก
พี่แกล้งตัวเองป่ะพี่แกล้งตัวเองป่ะ
แค่ตัวเองบ้าอะไร ฮะ
<laughs>
เออเอ้า
เออเดี๋ยวนะ พี่
ไอ้น้องคนนั้นไปไหนแล้ว
อีกคนเออนั่นหนีไปไหนวะ
เออไปไหนแล้วอะ
เอ้ยตามหาตามหาตามหาดิเดี๋ยวตามหาตามหาแถวแถวนี้ให้ นนท์เพื่อนมึงตามหาในห้องนี้
เอออยู่ที่แม่รถ
เออเออได้พี่เออ อะไรวะหายไปไหนอ่ะ ไปไหนวะเนี่ย อุ้ยนนท์ตกใจหมดเพื่อนอย่าเปิดไฟพี่ดิ เจอไหมเพื่อนเจออะไรไหมไม่เจอ
อะไรเลยนะ
เจออะไร
ไม่มีอะไร เฮ้อ เจออะไรพี่
หายไปแล้วอะ
ไม่เจอเลยอ่ะน้องน้องไม่ตัดแล้ว
เอาพี่มุมไปไหนเอาพี่มุมอยู่เนี่ยสวัสดีพี่
อยู่นู่นที่นี่
เออพี่ลอง พี่สำรวจในห้องนี้ใหม่ดิผมไม่เห็นผมเหมือนไม่รู้ว่าตาฝาดไปเองเหรอ
อืมเดี๋ยวพี่ลองเข้าไปดูก่อน
ในห้องนี้ พี่เข้าไปดูดิพี่เข้าไปดู
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออดูอยู่ ก็ไม่มีอะไรนะน้อง
พี่ลองเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
อ่าเลี้ยวแล้ว
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่
คนละห้องแล้วพี่
กูบอกห้องนี้พี่ กูเตะกูเตะ
อ๋อหรือว่า
กูเตะ
ห้องเดินเขาโอเค
กูไปทางนู้นไอ้เหี้ย
เค
โอ้โหจะรั่วแต่ละคน
เลี้ยวซ้ายไม่เห็นมีอะไรนะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เหรอ
จริงจริง
แต่ว่า
เหรอเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
จริงเหรอ จริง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 เนื้อเนื้อเนื้อ
อืม ไม่เห็นเป็นอะไรนะ
นอนไปไปไปวิ่งเลย
อืม
ไปละเจอกัน
เอาไอ้เหี้ยนี่เข้ามาเลย
เรื่องของพี่อะ
เฮ้ย
นอนเพื่อนนอนนอนนอนบล็อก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 นอนบล็อกบล็อกอย่างไรบ้างบล็อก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 ไม้เอากันเอากันดิ
ไอ้เนี่ย
เออเออกันไว้กันไว้
สต็อกแล้ว กลับไปที่หอ
พี่พี่คุณครูพี่คุณครูคุณครูเชื่อผมคุณครูพี่คุณครู
คุณครู
ไปหาคุณ
คุณครูมาทำอะไรในบ้านผีสิงตอนเที่ยงคืน
คุณครูเชื่อผมพี่ เออว่ะนนท์พูดถูกมีเหตุผลไหมเพื่อน
โอ้โห
โอ้ แค่เข้าสุดท้ายคนเมื่อกี้เลย ป๊อปป๊อป
โอ้ย มึงวิ่งมากว่าหน้ากู
ทั้งเจอผีทั้งเจอคนเกย์อ่ะ
เจ๋สัส
<laughs>
ประตูกูตรงนี้ ไอ้แล้วมึงไม่ขุดมึงหาเวลาขุดไปไหน
พี่พี่พี่ พี่ใครใครด้านหลังพี่ใครด้านหลังอะพี่พี่ใครด้านหลังอะพี่ดูดูดิดูดิเอาไปเอาไปเลยเอาไป
ไหนวะ
โอเคนอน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  อืม ไปจองเตียงนี้กัน
เออนนท์พี่ว่าอันนั้นขู่เหลือผีจริงวะ
อืมไม่รู้เหมือนกันนะพี่นอนเถอะดึกแล้วเนี่ย
อืม เด็กก็จริงแต่ว่าจำได้เรามีเด็กอีกคนหนึ่งมากับเราด้วย